สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบอยร้อยจังอีกแล้วนะครับ จะมาให้ชม Among Us เอ่อ รวมคลิปความเฟลภาคที่สองนะครับ เชิญรับชมกันได้เลยครับผม อ่าเบลเป็น impos นะครับทำไง เชือกสีแดงเลย นั่นแหละ แล้วก็ลงท่อ แล้วก็ โอ้ สีดำ เหลืออีกหกวิห้าสี่ สามสองหนึ่งชัว ชัวเลย แล้วก็ลงท่อโอ้ย ไม่ทันครับ เฟลนะครับ เบลโดนเตะออก โอบาเนียม เฮ้ย ไม่ใช่ อ่านว่าโอบาเมียม อ่ะศพสีดำ สีแดง มีสีเหลืองด้วย
My fellow Americans, it's the
สีแดง ด็อกกี้ โดนไล่ออก แล้วก็ออกจากเกมไปแล้วด้วย แล้วก็ โอ๊ย สีเหลืองกลับมาล้างแค้น อะไรกันเนี่ย แต่สีเหลืองก็โดนไล่อีกคนนะครับ เปปป้าพิก ยู คิวเลย ลงท่อ เฮ้ย เฮ้ย เป็นไปได้ยังไง บั๊กเหรอ <coughs> นิก แอส อะไร ลิกแอสเลเหรอ เออสีเหลือง เฮ้ย ใครลงท่อ ไม่เห็นเลย ใครลงท่อ สีม่วง สีม่วงหายไป สีม่วงเป็น impos ไปโหวตกัน เฮ้ย สีม่วงกดเอง สีม่วงเว้นครับ ไล่สีม่วงเลย สีม่วงไม่ใช่ impostor อะไรกันวะ ว้าว สีเหลือง สีเหลืองก็ไม่ใช่ impostor อะไรกันเนี่ย อี เอ เลยนะครับเนี่ย กลายเป็นชื่อค่ายเกมไปเลย เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น อ๋อ April Fool Day นะครับ map นี้ เป็นวัน April Fool Day map มันจะกลับด้านซ้ายขวานะครับ ก็เดินงงกันไปแล้วกัน สลับซ้ายสลับขวา ก็คงไม่มีอะไรมั้งครับคลิปนี้ อืม เอฟ บี ไอ ยืนซ้อนกันทำไม จะ stack kill เหรอ โอ้สำเร็จแล้ว แต่จะจับใครได้หรือเปล่านะ สีชมพู สีชมพูเข้ามาแล้ว จะติดกับหรือเปล่า สีชมพูฆ่าครับ <laughs> report เลย แบะแบะแบะ ฮี เฮ้ย สีฟ้าอ่อน สีฟ้าอ่อนมา ไป กด report กด กดไม่ทัน lag หรือเปล่า ฮะ ไฟดับ มีสีเขียวส้มแล้วก็เหลือง สีม่วง เฮ้ย สีม่วงเป็น killer สีม่วงเป็น impostor <laughs> อ๋อ เอ้ย อะไรเนี่ยดีม แล้ว เอาสีม่วงตาย พิงมาจากไหน มาจากคาเฟ่ไม่มีหลักฐาน skip ไม่ไม่รู้เลยสีชมพูถูกไล่จนได้บ้าหรือเปล่าวะ
That's the cutest thing I've ever seen.
อ้าว ออกเกมกันหมดสองคน โจไบเดนสองคนนะครับ ยืน stack กันอีกแล้วโอ้ย ฮะเขาเห็นสีน้ำตาลหรือเปล่า ไอ้คนทรยศ โอ้ย สีน้ำเงินวิ่งอย่างไว เอาชัวร์ ดูที่ว่าจะจับใครได้ไหม สีน้ำเงิน แวร์ red red อ่า red always sus นะครับ อ่าก็จบไปกันแล้วนะครับ อีกคลิปหนึ่ง คลิปรวมความ fail ของ ชาว Among Us ถ้าเกิดอยากจะชมคลิปต้นฉบับก็ดูได้ที่ใต้ description ของผมนะครับ ถ้าเกิดอยากจะให้ผมหาคลิปสนุกๆมาให้รับชมกันอีกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ